โอ้โหคนนี้นี่เยาวชนใต้ร่มโพ ขึ้นต้นเฮ้อ แม่ขึ้นต้นภาษาก่อนจะพูดอะไรเขียนอะไรต่อเฮ้อก่อนเลยเนาะ ถอนหายใจเลย ลูกเบื่อ พวกขี้หาเรื่องมากๆพวก ไอ้อะไรก็แล้วแต่เอาขี้นำหน้าเนี่ยไม่ดีทั้งนั้นน่ะ เอาแก้วนำหน้าเสียเอาขี้นำหน้าไม่ดีเขาบอกว่าขี้เนี่ยมันเป็นของไม่ดีถ้าดีนี่เรียกว่าแก้ว นะ ถ้าขี้เนี่ยมัน อะไรเขาเรียกอะไร เขามีภาษานะ อะไรคือขี้ฮะ ของเลวเรียกว่าขี้ของดีเรียกว่าแก้ว ลูกพยายามจะมองโลกในแง่ดีแบบหลวงปู่ค่ะ วันนี้มีคำถามค่ะ อยากทราบว่าควรทำจิตอย่างไรเมื่อมีอาการโกรธ คือลูกรู้ว่าลูกโกรธแต่ก็ระงับ โกรธแล้วก็ระงับดี วิปัสสนาบวกเจโตสมถะอ๋อทำทั้งยังเข้าใจนะมีทั้งวิปัสสนามีทั้งเจโตสมถะช่วยกัน แต่มันยังเล็กเหลือเล็กน้อยอ๋อมันเหลือเล็กน้อยลูกควรทำอย่างไรทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำบ่อยๆจนกระทั่งมันสามารถเหลือเล็กน้อยจนกระทั่งมันไม่มี ทีนี้เมื่อมันไม่มีแล้วมันยังใช้วิปัสสนากับเจโตอยู่ แล้วก็จะค่อยๆมาเอาให้รู้ด้วยปัญญา เจโตก็จะค่อยลดลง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  เพราะงั้นพลังของปัญญามันสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะระงับได้ด้วยปัญญา อย่างน้อยที่สุดประเด็นที่หลวงปู่พูดมากเลยว่า โกรธเนี่ยมันร้อนหรือเย็น ร้อนโกรธนี่พอมีโกรธเป็นตัวตั้งแล้วเนี่ยไอ้ที่จะต่อจากโกรธไปเนี่ยมันดีหรือมันจะไม่ดี และโกรธนี่ก่อศัตรูหรือก่อ มิตร หาเหตุผลให้มันเลยสองอย่างสามอย่างนี่ก็เหลือพอแล้วที่จะไม่ต้องโกรธ ถ้ายิ่งหาอีกเจอสี่อย่างห้าอย่างหกอย่างมันล้วนแล้วแต่ไม่ดี หลวงปู่ได้สรุปว่าการโกรธอย่างใหญ่อย่างยักษ์อย่างใหญ่ อย่างธุลีละอองอย่างเป็น บรรจุซองละอองธุลีเหลือ นิดหนึ่งเท่าไหร่ก็ตาม kick it out อย่าให้มันมีในใจเราเลย เรื่องอารมณ์โกรธรู้ให้ชัด รู้อารมณ์โกรธอย่างหยาบอย่างใหญ่อย่างยักษ์อย่าง การ บรรจุซองเราเท่าละอองธุลีเท่าขี้ผง เท่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้ว่าอาการนั้นเป็นอาการโกรธ ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรให้มันเลย ขจัดออกไปจากจิตอย่าให้มี ไม่มีประโยชน์โกรธไม่มีประโยชน์ต่างๆความโลภหรือความรัก ยังพอมีประโยชน์บ้าง ก็ต้องมาเลือกรายละเอียดของความรัก10มิติ ความโลภโลภในอะไร ต้องการอย่างหลวงปู่นี่จะเรียกว่าโลภจะเรียกว่าตัณหา ต้องการอะไรต้องการที่จะทำประโยชน์อะไรเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเป็นตัวหลัง โลภกับราคะ ต่างกันอยู่ว่าราคะนั้นหมายถึง อาการเสพรสทวารตาหูจมูกลิ้นกาย แต่โลภนั่นคือความต้องการ ถ้าชัดๆโลภกับตัณหาโลภต้องการมาให้เป็นของตัวเอง มาเป็นตัวเองหรือเป็นของตัวเองเรียกว่าโลภ ถ้าตัณหากลางกว่าโลภ เป็นความต้องการเป็นความอยากหรือฉันทะ หรืออากังขาวจร อากังขะก็ได้มันเป็นความ ต้องการปรารถนามีอีกเยอะคำว่าความต้องการนี่มีอีกเยอะ นะภาษาบาลี นะ ถ้าเราเข้าใจสภาวะแล้วเราต้องการมาทำอะไรทำประโยชน์เท่านั้นไม่ใช่ทำเพื่อเราเพื่อของเราเลย นะ บางครั้งก็ค่อยศึกษามันยังเหลือเล็กน้อยก็ค่อยๆทำไปอย่างนี้แหละใช้วิปัสสนากับเจโตสมถะนี้ไป นะแล้วมันจะได้ผลพอหมดสมถะพอหมดแล้วค่อยมาลดสมถะแล้วจะเกิดปัญญาเกิดวิปัสสนาและพลังวิปัสสนาหรือพลังปัญญามันจะทำให้เรา ขจัดความโกรธได้ แถมเหตุผลทั้งหลายว่าทายว่า ทำลูกคนทำอย่างไรจึงจะไม่โกรธไม่โมโหเมื่อมีคนมาใส่ความแบบหลวงปู่คะ พิจารณาเรื่องที่เขาใส่ความ ก็เป็นเรื่องเขาใส่ความไม่ใช่เรื่องจริง คนที่เอาเรื่องไม่จริงมายัดเยียดใส่เรา เขารู้ความไม่จริงเป็นความผิดของเขา สองเป็นความไม่ฉลาดของเขาเขารู้ความไม่จริงและหลงว่าเป็นความ จริงเอาไหม นะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เขา ไม่ถูกต้องหรือไม่ดีอยู่ที่เขาทั้งหมดเลย คนเอาความไม่จริงมายัดเยียดให้เรานี่เป็นความ ไม่ถูกต้องไม่ดีงามอยู่ที่คนที่ยัดเยียดมาทั้งนั้นเลย เพราะงั้นเราจะไปถือสาเขาทำไมล่ะก็เอาเขาเป็นอย่างนั้น เขาอาจจะจิตหมายร้ายหรือเขาอาจจะรู้ไม่พอ ใช่ไหมเขารู้ไม่พอเขาก็ ยัดเยียดมาเขารู้ไม่จริงรู้ไม่พอ หรือเขารู้พออยู่แต่เขาหมายร้าย รู้อยู่ว่ามันไม่ถูก จะป้ายสีให้ร้ายป้ายสีเราเขาก็ว่าไป ก็ไม่เป็นความไม่ดีไม่งามของเขา เราก็แล้วไปสิมันก็เป็นของเขาความไม่ดีไม่งามไม่ใช่ของเรา นะเราไม่ได้ไปรับมาทำไมเราไปเกี่ยวข้องทำไมล่ะความไม่ดีของเขาเราก็อย่าทำเขาทำก็เรื่องของเขาถ้าบอกให้เขาหยุดทำได้ก็บอก บอกไม่ได้ก็ ตัวใครตัวมัน